ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย เส้นเหรียญสวยๆนะคะ สภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีเงินเก่าๆมีห่วงค่ะ มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย ไม่มีแกะไม่มีแยก มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เหรียญพระปิดตาเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันอยู่นะคะ รอยจานยันยังชัดเจนอยู่เลยค่ะ สภาพดีนะคะ เก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ เหรียญนี้ เป็นรายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าสภาพดี เนี่ยนะคะ มันๆสภาพใช้เลยนะคะ องค์นี้ สวยเก่ามันๆสภาพใช้ รายการนี้เป็นรายการที่สาม เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบปีสร้างนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงรมดำสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สภาพใช้นะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมเลย ไม่ทราบรุ่นนะคะ ไม่ทราบรุ่นเลยค่ะ เหรียญนี้เป็นปีสองสี่หกศูนย์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปีสองสี่หกศูนย์ สามร้อยบาท รายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้า เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังยังพอเห็นรอยจานอยู่บ้างนะคะ สวยเก่าสภาพเก่าแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เหรียญนี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หก เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เก่าๆเลยค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เส้นเหรียญผ่าปากนะคะ จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หก สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สภาพสวยแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ขา รายการที่เจ็ดนี้นะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงค่ะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆนะคะ เนื้อผงแห้งๆ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ดนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ สามร้อยบาท พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆ เห็นมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ รายการที่เจ็ดนี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ เก่าๆเลยค่ะ เขี้ยวแกะเสือไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ติดปลายเขี้ยวยาวๆมาแบบนี้เลยจ้ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะ เปิดหน้าค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้เปิดหน้านะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย เนี่ยนะคะ ตัวเขี้ยวนะคะ จะเห็นรอยจานยันอยู่นะคะ จะเห็นรอยจานชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการที่แปด พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยจะได้ไม่พลาดนะคะ ราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขา ราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สา ม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ขาจัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่แปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระขุดสะองค์อ่า พระขุดสะพิมพ์ใหญ่นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เป็นพระขุดสะพิมพ์ใหญ่นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ คราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะคะ มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบ รายการที่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวปีสองสี่หกเก้าค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ขาว ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ ด้าน ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ เขียนวัดหลักสี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนเม็ดตาขึ้นเห็นสีสวยเลยนะคะ เม็ดตาขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สีสวยสภาพดีเนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อมจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่สิบนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะจ๊ะ จัดส่งฟรีนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่สิบ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้านะคะ เนื้อทองแดงรมดำปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีหกห้า เนื้อทองแดงรมดำปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลยจ้ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อม ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะจ๊ะ ด้านหลัง สวยเก่านะคะ สภาพดี ขอบข้างสวยๆ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ เหรียญนี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะ เป็นการลงรักปิดทองเก่าๆเลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆนะคะ เนื้อผงแห้งๆรักล่อนๆทองล่อนๆนะคะ เก่าๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซม รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะ เก่าๆสวยๆ คราบตามซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ องค์นี้ สวยๆเดิมๆนะคะ รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นี้นะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ ปีสองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญครูบาวิชัยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเก่าแบบนี้ค่ะ สวยเก่าคลาสสิกเลยนะคะ องค์นี้ เส้นเหรียญนะคะ เส้นเหรียญจะสวยๆเลย เส้นเหรียญเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ สภาพดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่แปดสอง เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ นี่นะคะ เหรียญเนื้อชินนะคะอุ๊ยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลัง เห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบห้า สวยเดิมสภาพดีนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ องค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบหก เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ขา ไม่ทราบเนื้อ เป็นเนื้อสีแบบนี้เลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปนะคะ ทุกองค์เลยนะคะ พี่ขา ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเจ็ด นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบแปด เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อผง เนี่ยนะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมเนื้อผงนะคะ เก่าๆชัดเจนแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะ เก่าๆสวยๆชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันนะคะ ด้านหลังเป็นยัน เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ <coughs> เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สวยเก่านะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดูดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานค่ะเป็นแบบนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ไม่ ไม่มีอ่า จัดส่งฟรีนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ องค์นี้นะ ทุกรายการเลยนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รู้สึกว่าที่ตัวองค์พระนะคะ จะมีคราบสาแดงนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์มั่นเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเขียนปีสองสี่หนึ่งสี่ถึงปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เป็นเหรียญครบชนมายุหนึ่งร้อยปีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญอาจารย์มั่นนะคะ เหรียญนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ เป็นเหรียญครบชนมายุหนึ่งร้อยปีนะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งนะคะพี่ขา รายการที่สองหนึ่งเป็นพระเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีนะคะ สภาพเก่า พระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพเก่าค่ะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระสามขาเนื้อสีทองนะคะ พระสามขาเนื้อสีทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสามขานะคะ เป็นเนื้อสีทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เป็นเนื้อทองสวยๆนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะคะ พระบ้านบายหนูสุค่ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีไม่บวกเพิ่มจ้ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ องค์ใหญ่นะคะ องค์นี้องค์ใหญ่ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพเก่านะคะ นี่นะคะ สวยเก่าสภาพดีเป็นพระเนื้อผงคุกลักแห้งๆนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ จะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกรุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มวลสารชัดเจนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการที่ยี่สิบสี่นี้ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆ มวลสารชัดเจนนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะ สวยเก่า มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะคะ ไม่มีแกะไม่มีเอาออกนะคะ พี่ขามาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้อทองแดงรมดำเป็นเหรียญรุ่นพิเศษค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเก้า มียันด้านหลังนะคะ ขอบข้างสวยๆ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ใบหน้าชัดเจนไหล่กลมๆแขนล่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นเหรียญนะคะ ชัดเจนสวยสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เป็นพระเนื้อดินลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เป็นพระลีลาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆเลยค่ะ ลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ รักล่อนๆทองล่อนๆแบบนี้เลย สวยนะคะ เป็นพระเนื้อดิน แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี รายการที่ยี่สิบหกนี้ สามร้อยบาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะ พระเนื้อดินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ลงรักปิดทองเก่าๆค่ะพี่ค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะ สภาพเก่า สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ องค์นี้เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะ แต่ว่ารูปทรงเหมือนงูกินหางนะ เป็นเนื้อโลหะค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะสีทองทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองทองแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะคะ ลักษณะคล้ายๆ อ่า เป็นงูกินหางนะคะ เนื้อโลหะสีทองสวยสภาพดี องค์นี้นะคะ จะดูดีๆ จะเห็นพวกเกล็ดกระดี่ขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้นะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เก่าสวยนะคะ เป็นเนื้อสีทองเกล็ดกระดี่ขึ้นแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะคะพี่ขา เป็นพระเนื้อดินเก่าๆแห้งๆนะคะ สภาพดี สีดำๆนี่คือคราบลาดำนะคะ คราบลาดำอยู่ในเนื้อพระเลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆ มีคราบลาดำชัดเจนนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ พระขุนแผนนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพดี ราดำนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย รายการนี้ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามา